สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเรายังไม่กลับออกไปจากขอนแก่นเบเกอรี่นะคะ <laughs> อายงก๊อจะสอนวิธีการชงชาแล้วก็แถมขักฝ่าให้ด้วยอาก๊อ
อ่าได้ได้
อาก๊อก็คือเจ้าของซึ่งเป็น สามีของอาหงแจ๋นั่นเองนะคะ
อันนั้นเจ้าของตัวจริงห้องแชร์
อันนั้นเจ้าของตัวจริง <laughs> อันนี้ผู้ช่วยนะคะอาก๊อ
<laughs> อ่าเออ
เราจะมาสอนวิธีการชงชาขักฝ่าเราห้ามมาใกล้
ขับฝ่าชงชาก็ชุงฉา
ชุ้งฉานะคะแล้วส่วนประกอบที่เราต้องใช้ในการชุ้งฉาเราก็จะต้อง
เนาะ ชุงฉา
มีฉายิ้วฉาใช่ไหม
ใช่วันนี้ก็จะเอาฉาตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอู่หลงลีซานเป็นของไต้หวันแต่ปิ้งถ่านลำไย
ฉาก็คือชา มาใกล้ฉา โอเค ปิ้งมาด้วยถ่านลำไยคือปรุง
ก็คือผ่านไฟผ่านไฟ
ค่ะผ่านไฟ
มันก็จะไม่ใช่อู่หลงสดละมันก็จะเริ่มมีไฟมีกลิ่นของควันไฟ
ค่ะ
หน่อยๆแต่เป็นกลิ่นควันไฟของ
ค่ะ
ถ่านลำไย
ถ่านที่ทำมาจากไม้ลำไยนั่นเองนะคะ
อ่า ไม้ลำไยนะ
แล้วเราก็มีองค์ประกอบที่เราต้องรู้ก็คือนี่ป้านชา
ป้านชา
เราก็จะเรียกว่าฉากู้
ตอนนี้ไอ้ลักษณะของอู่หลงเนี่ยเราจะใช้ป้าน ลักษณะที่เป็นเซรามิก เพราะว่ามันเป็นกึ่งชาหอมพอชาหอมมันก็จะมีกลิ่นเราก็จะใช้พวกเซรามิกหรือแก้ว
ค่ะ
ในการชง
ค่ะ
นะ
แล้วก็มีถ้วยชา
ถ้วยชาเราเรียกว่าอะไรนะภาษาจีนแค่เรา
ปุ้ยฉาปุ้ย
ฉาปุย
ซึ่งถ้ามันจะดีมันจะต้องบางๆหน่อย ใช่ไหมก๊อมันจะแตกง่ายด้วย
ใช่ มันก็แตกง่าย
เคยเห็นชุดหนึ่งอะหลายหมื่นเลยอะป้านชาชุดชาเนี่ย
ตอนนี้วิธีการเบื้องอันนี้อ๋อ
ยังพูดไม่หมดเลยเราอยากจะให้โชว์ตัวนี้ด้วยอันนี้
อันนี้ของเล่นบนโต๊ะชาเฉย
ของเล่นประกอบโต๊ะชาเอาเรียกว่า
<laughs> สวยงามเฉยๆ
ค่อนเจียงค่อนเจียง
คอนเจียงเฉยๆ
อันนี้ยิ้วเถียนแกด้วยเป็นลูกกบน่ารักเชียว
เออเออเป็นรูปกบ ตอนนี้ขบวนการ
แล้วก็มีน้ำที่ต้องใช้
น้ำ ตอนนี้ขบวนการของการชงเราก็จะใช้น้ำอุณหภูมิถ้าเป็น
อันนี้ก็คือเงี้ยชุย มันต่างกันไหมอันนี้ต้องใช้อุณหภูมิสักเท่าไหร่
เรา ถ้าเป็นชาประเภทอย่างนี้ผ่านไฟมาเราจะใช้สักประมาณสัก95องศาแล้วกัน
อย่าให้มันเดือดเกินไป
ก็คือพอเดือดเสร็จปุ๊บแล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง
อ๋อโอเค
มันก็จะประมาณนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสมาก
มันสื่อแต้นกุยกุ้นไม่ต้องรอให้เดือดปุดๆก็ได้
ตอนนี้ ป้านอย่างนี้เนี่ยมันสักประมาณ180ซีซีผมก็จะใช้ชาสักประมาณ6กรัม
ใช้ชาสักเท่าไหร่
ชาประมาณ6กรัม
เราชั่งกันจริงๆนะคะด้วยเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์นะคะไม่ใช่มาเล่นๆนะคะ
6กรัมจะได้ชัวร์
การเก็บชาที่ดีต้องเก็บในภาชนะที่แห้ง
ๆใช่ นี่ลักษณะของชา
อ๋อมันมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย
เนี่ยเป็นผ่านไฟ
อุตตะ
สวย
มันไม่ได้มาเป็นใบนะคะ
เม็ดเขาสวย
โอเค
เราก็จะต้องจริงๆเราต้องลวกภาชนะก่อนนะครับ
นี่คืออีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้เวลามาก
เพื่อให้มันร้อน
เราก็ลวกทั้งถ้วยลวกทั้งป้าน
ใช่
แล้วลวกทั้งชา อุปกรณ์ชงชาเนี่ยนะ
คือลวก
ก็จะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระจุกกระจิกอย่างเงี้ย
หลังจากลวกป้านแล้วเราก็ใส่ชา
แล้วจะต้องลวกชาอีกไหม
เป็นการสะดุ้งทำให้มัน
เรียกว่าสะดุ้งนะคะ
เราเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาจีนแค่เราเรียกว่าอะไร
เอาไปลวกเราเรียกว่าท้องหรือ
ท้องใช่ไหม
ใช่ไหม ท้อง
ลวกแป๊บเดียวแล้วก็คือเราคือสะดุ้งมันให้มันพร้อม
เรียกว่าท้อง ให้มันคลายตัว
ให้มันคลายตัว
พร้อมที่จะเผชิญกับน้ำที่ร้อน
ใช่ ก็แป๊บเดียว
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องทิ้ง
ทิ้ง เราก็ลวกแก้วหน่อยนึงเพื่อให้มันเขาเรียกว่าทำให้มันอุณหภูมิเพราะว่าเราใช้อุณหภูมิแบบนี้เนี่ย ถ้าเราเทลงไปเลยสมมติถ้าเป็นหน้าหนาวนะมันจะ drop ลงเร็วเกินบางครั้งชาบางชนิดมันจะต้องใช้ ต้องทานแบบตอนร้อนๆ
ค่ะ
มันถึงจะ อร่อยทีนี้พอเราใช้6กรัมกับน้ำประมาณนี้เราก็จะ ทิ้งไว้สักประมาณสัก15วินาที เราไม่ต้องไปแช่นาน ถ้าชงแช่นานเกินไปเนี่ยมันจะชามันลดเข้มข้น
ค่ะ
พอลดเข้มข้นเกินไปเราก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันรสชาติ จริงๆของชาตัวนี้เนี่ย มันมีอะไรบ้างเพราะความร้อนของมันเนี่ยมันไปประกบทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำแบบ
เหมือนเจือจางเจือจางนิดนึง
เห็นไหมสวยไหมสวยไหม มันคือชาแต่ละชนิดนี่สีไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
สีไม่เหมือนกัน บางอย่างนี่อาจจะสีอ่อนกว่านี้แต่ body นี่เข้มข้น ทีนี้เราจะพูดแค่ยังไงตอนนี้ <laughs> เหนียมใช่ไหม
เหงียมเหงียม เหงียม
จะลองเลยไหมป้าหยิบจะลองเลยไหม
คือวัยเหงียมหมอ ลองเลยสิคะ
โอเคเอา
แล้วหมายความว่าอันนี้เราต้องทิ้งแล้วเหรอหรือว่าเรายังกินได้อีกหลาย้น้ำ
มันก็จะรสชาติ โอ อีกหลายน้ำอยู่เหมือนกันจนกว่าจะจืดชาดีเนี่ย
อ๋อ
สามารถจะชง
โอ้ยหอม
ได้
พอก๊อเปิดฝามาหอมมาก
ใช่ไหมหอมเลยใช่ไหม
หอมมาก
จะชงได้บางครั้งนี่ถึงเกิน10น้ำเลยนะ เกิน10น้ำเลยนะชาดีนะ
ใช่สิคะเพราะว่าแช่แค่15วิเท่านั้นเองใช่ไหมเอาล่ะกลิ่นหอมมากเลยนะคะขออนุญาตเปิดแมส
ใช่ ตอนนี้มันร้อนนิดนึงก็อาจจะปล่อยให้อุณหภูมิมัน drop ลงมานิดนึงก่อน
ขออนุญาตเปิดแมสแล้วห่างอาก๊อมา1 เมตร
ลักษณะของชามันจะ เราเรียกว่าอะไรดี
หอมเบาๆหอมเบาๆนุ่มนวลใช่
คือคุณมันจะเบาๆนุ่มนวล นุ่มนวลแล้วมีความชุ่มคออยู่หน่อยๆ
คำว่าชุ่มคอนี่แหละเราเรียกว่าแฮวแหลนกัม
แหวแหลนกำใช่ไหมลักษณะรสชาติมันก็ ถ้าคนเคยทานชาอูหลงก้านอ่อนส่วนใหญ่บ้านเรานี่
ค่ะ
จะถนัดอูหลงก้านอ่อนที่ดอยแม่สลอง
ค่ะ
มันจะเป็นอันนั้นเป็นลักษณะของอูหลงสด รสชาติจะหอมกว่านี้
อันนี้ก็หอมแล้วเราจะเรียกว่าย้องนะคะ
หอมแต่อันนี้ลักษณะมันผ่านไฟ
ค่ะ
ขบวนการเขาผ่านไฟโดยการใช้ปิ้งถ่าน ไม่ได้ใช้เตาแก๊สเขาใช้ปิ้งถ่าน
จะมีกลิ่นหอมของถ่านเข้ามาด้วย
แต่เป็นถ่านของลำไยเพราะไอ้ลำไยเนี่ยรสชาติมันหวานเพราะไอ้ตัวก้านของมันเนี่ยมันก็จะส่ง
ใช่ ค่ะ
กลิ่นหอมของมันเนี่ยมา
อยู่ในใบชาด้วย
อยู่ในใบชาอันนี้เป็นขบวนการเป็นเทคนิคของช่างผัดชา
เพราะกินดูแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะหอมละมุนอ่อนๆค่ะ
รสละมุน ต้องรสชาติอย่างเงี้ยเราก็จะได้ครบรสของชาจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความหวานความชุ่มคอความหอม
ค่ะอันนี้เนี่ยเนื่องจากเราดื่มชาแล้วเรามักจะต้องมีอะไรมากินคู่กันด้วย ภาษาขักเราเนี่ยเวลาเราจะพูดว่ากินกับอะไรเนี่ย
เราก็ว่าอะไรดี
ชิดฉาป้อง
ซิดฉาป้อง
ถอง
ถอง ถองอันนี้ขนมเปี๊ยะภาษาจีนแค่เราว่าอะไรนะ
กินกับ ขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะถอง
เปี๊ยะถอง
แม่งั้นที่ว่าห้ามมาใกล้นะหรือกินกับคุกกี้จะได้เพราะว่าคุกกี้เนี่ยมันจะคอแห้งกินกับอันนี้เราจะชุ่มคออะก็ชุ่มคอห้ามหวานมาใกล้นะ
<laughs> ใช่ใช่ ชุ่มคอก็
แฮวแหลนกัมแฮหมอ
แหวแหลมกำนะเป็นไปได้หอยแหลมกำ
กินแล้วชุ่มคอก็ชิดลิ แฮวแหลนกัมนะคะเหมือนกับเวลาเราเรียกกัมช่ออย่างเงี้ยก็คือชะเอมนั่นแหละ
ทิ้งให้มันเข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึง
นานก็จะเข้มเข้มเข้มเราก็จะเรียกว่าเหงียมเหงียม
จะลองดู เหงียมเหงียม
เหงียมเหงียมค่ะ
ลองดูว่ามันจะต่างกัน มันก็เริ่มต่างกันแล้ว
สีต่างกันแน่นอนนะคะ
สีต่างกันเข้มขึ้นหน่อยนึงแล้ว
กลิ่นก็เข้มขึ้นด้วย
เนี่ย
อันนี้ก็เรียกว่าเฮ้าเหียง
มันแล้วแต่ความชอบด้วยแล้วแต่ความชอบ
ค่ะ
นะ จะคนละแบบ
อันนี้ก็จะแบบว่ามีขมขมมีขมขมติดลิ้น
เข้มข้นเลย ถ้าแช่มันก็จะมีรสขมออกมานิดนึง
แต่อันแรกเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยมันจะละมุนกว่า
ใช่
ค่ะ
ถ้าคนสูงอายุหน่อย
จะชอบแบบนี้
เป็นอาม่าอาปักอะไรเนี่ยอาจจะชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้แน่นอนค่ะ
แบบเข้มข้นหน่อยนึง
ไปเมืองจีนเนี่ยชิดฉานะหงิดหงิดชิดฉาหวานหงิดชิดฉาป๊อกยัน
ใช่ ต้องแบบนี้เลยเข้มเข้มเลยถ้าป๊อกยันนี่ก็ต้องเข้มเข้มเลย
แฮ่แฮ่ เข้มๆเลยนะคะ อย่างกระโรงสีเลยนะคะควันทั้งบ้านเลย
อืม
แต่วันนี้เราไม่ได้ชิมแค่นี้เห็นอากอบอกว่ามีของเด็ด
อ่ามี
ที่ยังไม่เคยแกะเลยซื้อมาตั้งแต่ปี 2021 ปีที่แล้วซื้อมาในราคาหมื่นกว่า
ยังไม่เคยแกะ
วันนี้ราคาขึ้นไปเกือบล้านนะคะเราเรียกชาชนิดนั้นว่า
<laughs> เป็น เปลือกส้มซิงหุย
เปลือกส้มนะคะเราไม่ได้ใช้ใบชาใดๆนะคะ
เปลือกส้ม เราก็เรียกว่ากำผี
หยุ่งเชียงแห่ผี เกี้ยงหยุกเนี่ยแอนเทียว
กำผี ใช
เนื้อมัน่นี่เราทิ้งนะคะเราไม่ใช้เลย เพราะฉะนั้นมันจะแพงมากนะคะวันนี้
ถ้าเป็นส้มอื่นก็ทิ้งทั้งหมดเลยนะยกเว้น
อันนี้ที่กินเปลือกมันวันนี้โชคดีของป้ามากเลยนะได้ชิมชา
อันนี้ <laughs> เปิดพร้อมกันเลยกับป้าหยิบเพราะว่า
ส้ม อากอก็ยังไม่เคยชิมนะคะ
ซื้อมาก็ยังไม่ได้เปิดเลย
ด้วยความที่มันแพงมากเราจะเก็บเอาไว้ให้ป้ากินเนี่ย21
เอาเลยไหม
ปี
21 ปี ยิ่งเก่ายิ่งแพง นี่เอาละ
คิดดูดิเอาหงแจ๋ก็ยังฉิดชิดแฮวะ อาแจ๋หันหมังฉิดชิดกินหยิดลอยจ้อผูกชิดฉา
อ่ะ เปิด
เราจะทำพิธีเปิดนะคะนี่สติกเกอร์เห็นไหมก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย
ต้อนรับป้าหยิบ
นะคะมีสติกเกอร์แปะอยู่นะคะปี 2000 นะคะ
อันนี้เป็นปี 2000 นะ
หวังว่ารายังไม่ขึ้นนะคะ รานี่เรียกว่าอะไรกู
นี่แหละมันยากตรงขบวนการเก็บ
จัดเก็บโอ
นี้่
เป็นแผ่นเป็นแผ่นเปลือกส้มอย่างนี้เลยนะคะ
ปี 2000
โอ้โห เอาละค่ะเราจะเริ่มเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกัน
กลิ่นยังไงมั่ง
อ่ะลองดู
มันก็คือกลิ่นเปลือกส้มปกติของเรานี่แหละค่ะไม่ได้แตกต่างเลย
<laughs>
โอ้
ขบวนการมันก็คือ
เราจะใช้1ผิวเท่านั้นนะคะเพราะว่า1ผิวนี่ก็ราคาประมาณ 1,500 แล้วนะ
ถ้าไปกินอยู่เมืองจีนเนี่ยถ้าเป็นสั่งเป็นกลางนี้เนี่ยกลางนี้นะน่าจะ 3,000
วันนี้มาขอนแก่นนะ
เราก็จะสะดุ้งก่อนนะ เราก็จะล้างก่อน
สะดุ้งมันก่อน
ล้างก่อน
โอ้ผิวเขาดำเนาะ
ใช่ ยิ่งเก่ายิ่งแพงมันก็น่าจะดำ โอเค
อันนี้เราต้องใช้น้ำเดือดเลย
เราก็จะใช้น้ำเดือดเลย
ถ้าเป็น ชาแต่ละชนิดเขาต้องการน้ำอุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะอันนี้เราต้องการน้ำเดือดบางชนิดก็สัก 80-90 องศาก็พอ่
อ้าว ใช
นะคะ อันนี้เราก็จะทิ้งเอาไว้สักประมาณ15 วินาทีเหมือนเดิมไหมคะ
ก็น่าจะประมาณครึ่งนาทีละ
โอเค
จะเยอะหน่อย
เพราะมันแห้งมากอะเนาะมันแข็งมากเลย
ใช่ อ้าวของป้าหยิบเอาแก้วมาล้างก่อน
เดี๋ยวซดอันนี้ให้หมดก่อน เราเคลียร์กลิ่นชาที่อยู่ในแก้วนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ จะได้รับรู้รส
แล้วเราก็ถือโอกาสฆ่าเชื้อไปด้วย
อันนี้น่าจะได้นะเดี๋ยวเราจะลองชิมเป็นแบบแช่นานแช่ไม่นาน
ค่ะ
ดูสิว่าอันนี้ลักษณะชาเปลือกส้มจิงหุยนี่น่าจะ ทานได้ตลอด ไม่มีคาเฟอีน
ค่ะ
น่าจะเป็นคุณสมบัติทางยาด้วย
ทุกอย่างเป็นสมุนไพรหมดเนาะ
ใช
ค่นจีนก็กินชากันเนี่ยเขาถึงไม่อ้วนนะ
อ้าว
เอาล่ะ
แต่ร้อนอยู่นะก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก็ได้
ปกติหลายท่านอาจจะไม่รู้นะคะชาเนี่ยที่เขาเด็ดมาแล้วเขาเอาไปตากแดด เวลาเขาปรุงเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปคั่วก่อนที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย
อ้าวป้าหยิบลอง ชิดฉา
ชิดชาชี่ชิด
ช้า ช้าไอ
อันนี้น้ำแรกนะคะน้ำแรกโอ้ร้อนมาก
ร้อนใช่ไหมเออเราค่อยๆจิบ
ร้อนมากเลย คือเวลาที่เขากินเนี่ยเขาชอบใช้ถ้วยชาบางๆเป็นเซรามิกบางๆข้อเสียก็คือว่ามันร้อน อืม กลิ่นส้มนี่นำมาก่อนเลยนะคะ
แต่มันจะไม่เหมือนกับ
เคี้ยงแต่เราไม่รู้สึกถึงความเป็นใบชา
ไม่กินส้มทั่วไป ใช่ <coughs> หอมละมุน
มีความละมุน มีความเป็นส้มติดอยู่ที่ปลายลิ้น
ใช่ กินแล้วจะชุ่มคอ
ชุ่มคอก็เป็น
กำกำ
กัมอีกแล้วนะคะคำกัมแหวแหลนกัมกัมนะคะ
กำ
จะมีกลิ่นส้มแตะอยู่ที่ปลายลิ้นน่ะ
ใช่จะเป็นส้มแปลกไม่เหมือนกับส้มทั่วไปที่เราเคย
แล้วส้มอันนี้เป็นส้มเฉพาะไม่ได้ส้มที่เราเอามากินเนื้อทั่วไปเพราะเราทิ้งเนื้อนะคะ
ส้มเฉพาะ ใช่ อันนี้ทิ้งเนื้อเลย
พี่ก๊อเคยเล่ามันมีบางพันธุ์อ่ะที่เขาแกะควักเนื้อออกแล้วก็เอาชายัดใส่เข้าไปอันนั้นเรียกชาอะไรนะ
เป็นชาผู่เอ๋อ
ค่ะ
ในลูกส้ม
เป็นอีกสูตรหนึ่งในการปรุงเทคนิคการปรุงของเขาแหละเขาก็จะคิดไปคิดมานะคะ
อืม ใช่
ก็เข้าใจคิดนะเหมือนบางคนเอาดอกกุหลาบมาเป็นชาดอกกุหลาบอย่างเงี้ย
เข้าใจว่านี่ไงคือไอชาพวกนี้มันเกรดมันเกรดเขาเรียกว่าเกรดกงทิง กงทิงก็คือเป็นชาบรรณาการ
อ๋อเป็นเครื่องราชบรรณาการ
จะต้อง เป็นเครื่องราชบรรณาการต้องส่ง
ที่ทำพิเศษ
ต้องทำพิเศษ
อ่า
ให้ฮ่องเต้เท่านั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้า
ทำพื้นๆ
ทำไม่พิเศษเป็นพื้นๆโดนประหาร
ก็ไม่เข้าตา ไม่เข้าตา อันนี้ต้องบอกว่าทำยาก
<laughs> โดนประหารทันที เอาแบบเนี้ยแช่นานหน่อยสิลองดูซิว่าเป็นยังไงมันเย็นแล้ว
อ่ะ เมื่อกี้นี้เรากินแบบว่าแช่แป๊บหนึ่งประมาณไม่ถึง1 นาที มันจะได้ความรู้สึกละมุนนุ่มๆซึ่งมันเป็นลักษณะพิเศษออกไปจากชาทั่วไปเพราะว่ามันเป็นเหมือนว่าเป็นชาพิเศษอ่ะมันจะทั่วๆไปพื้นๆไม่ได้คราวนี้เราดูแช่นานๆหน่อย
ละมุน ใช่ อืม
แต่กลิ่นที่เราได้เนี่ยจะกลิ่นแบบกลิ่นส้มอ่ะ อุตา
หึเป็นไง
พอแช่นานๆแล้วมันจะมีความเปรี้ยว
อ๋อใช่ใช่
มันมีความเปรี้ยวแล้วมันก็จะมีความเข้มข้นกลิ่นของเปลือกส้มออกมาชัดเจน ค่ะ
อืม ว่ามันก็จะเหมาะกับทาน ดื่มในฤดูหนาว
ค่ะใช่
ฤดูหนาวอุ่นๆใช่ไหมอย่างนั้นก็
อันนี้จะหอมกว่าอร่อยกว่า การทิ้งไว้นานเดี๋ยวลองทิ้งไว้นานนิดหนึ่งในระหว่างที่ทิ้งไว้นานนิดหนึ่งอะก็เรามีเรื่องสงครามฝิ่น
ต้องแช่นานขึ้น ต้องแช่นานขึ้น อืม
ที่มันเกี่ยวข้องอะไรกับ
สงครามฝิ่น
ไอชาเนี้ย
เคยอ่าน ใน นักวิชาการที่เขาเขียนว่าไอ้สงครามฝิ่นเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงในยุคของการล่าอาณานิคม
ค่ะช่วงราชวงศ์ชิงนี่แหละ
เออประมาณราชวงศ์ชิง
อืม
ประมาณว่า <coughs> ฝรั่งที่เข้ามาล่าอาณานิคมเนี่ย ตอนแรกเขาคงไม่ล่าหรอกก็ต้องทำมาค้าขายกันก่อน
เขาอยากค้าขาย
ปรากฏว่ามาเจอชา
อร่อยอร่อยของเมืองจีนเข้า
อยู่เมืองจีน ปรากฏว่า มัน
มันอร่อยมาก
อร่อยมันอร่อยส่งกลับไปที่ประเทศอังกฤษไปทางยุโรป
ค่ะ เท่าไหร่ก็ไม่พอ
ปรากฏว่าได้รับความนิยมสูงมาก
ใช่ ค่ะ
พอสูงมากพวกฝรั่งก็
ก็มีการสั่งซื้อตลอด
ต้องมาขนชา ตอนนี้เขาก็สมัยก่อนเขาก็จะต้องเอาสินค้ามาแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะใช่
ปรากฏว่าคนจีนไม่ชอบสินค้าฝรั่งอะเด็ก
ใช่ซื้ออย่างเดียว ฮะ
ไอ้ฝรั่งมันก็ต้องซื้อชาอย่างเดียว
ฝรั่งมันซื้ออย่างเดียว ค่ะ
ก็เอาเริ่มขาดดุลเยอะก็ไม่ไหวแล้วบอกเฮ้ยต้องหาสินค้าอย่างอื่นมาละ
ใช่
ก็เลยไปเอาฝิ่น
อืม
มาจากอินเดีย
ใช่
เขาพูดง่ายๆก็เอามาหลอกคนจีนนะให้มันสูบฝิ่นกันพอมันสูบฝิ่นมันติด
นั่นแหละ ติดกันงอมแงม
พอติดปุ๊บอ้าวตอนนี้ต้องซื้อสิ
ใช่
ต้องซื้อฝิ่นเขาก็เอาเงินฝิ่นเนี่ยมาซื้อชากลับไป
ค่ะ
ตอนนี้ทางเมืองจีนเขาก็ไม่ยอมเนี่ยเอ้าคุณเล่นอย่างนี้มันก็สกปรกแล้วนี่
นอกจากจะเอาเงินไปซื้อฝิ่นแล้วไอ้คนเนี่ยนะพอมันสูบฝิ่นมากๆมันไม่ทำมาหากิน
ใช่เขาก็เรียกว่าเป็นขี้โลกแห่งเอเชีย
เศรษฐกิจก็ แย่มากเพราะฉะนั้นตอนนั้นจีน่ก็เลยลุกขึ้นมาบอกไม่ได้แล้ว
ใช ก็เลยไม่ยอมก็เลยเกิดสงครามกัน
ใช่ ในระหว่างที่เราเล่าเรื่องสงครามไปชาเราก็แก่ได้ที่
นี่แหละ ใช่
เราก็ต่ออีกสักหนึ่งจอกนะคะ
ลองดู อันนี้ก็จะเข้มข้นสีก็จะเข้มขึ้น
อันนี้ก็จะ
เมื่อกี้นี่มันเป็นน้ำหนึ่ง
เหงียมเหงียมแล้ว น้ำแรก
น้ำหนึ่งแล้วตะกี้มีแช่
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็น่าจะเข้มข้นขึ้น
อันนี้เราเข้มข้นเราก็จะเรียกว่าเหงียมเหงียมเหงียมนะคะ
เหนียมเหนียมใช่ไหม
นะมันเหมือนแบบ
เป็นไง
มีอมเปรี้ยวๆนิดๆหนึ่งจากเปลือกส้ม
ใช่ เป็น
ชุ่มคออันนี้ชุ่มคอมาก
อันนี้เด็กก็ทานได้เนี่ยนี่ทานได้ทุกอายุวัยเพราะว่าไม่มีคาเฟอีนไม่มีเลยเลย
อันนี้กินกับคุกกี้เข้ากันมากเลย
น่าจะกินกับคุกกี้ขนมที่มีรสชาติที่ไม่เผ็ดร้อนไม่มีกลิ่นรุนแรง
นะคะ ค่ะ อันนี้จะกินกับกิ้วช่อยปั้นไม่เข้ากันละ
ใช่
ต้องกินกับคุกกี้
มันจะกลบหมดเลยกิ้วใช้ปั้นมันกลบทุกอย่าง
จะไม่ได้กลิ่นส้มในนี้
เออ กิ้วใช้ปั้นก็น่าจะเหมาะกับพวกโค้กเป๊ปซี่มั้ง
<laughs> อันนั้นเรียกขี้ชุยสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะได้ศัพท์ที่เกี่ยวกับการชงชา
<laughs> ชงชา
ได้เกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากอากอไปนะคะท่านใดที่ชอบชิมชาอย่าลืมนะคะเราต้องมีชุดชาประมาณแบบนี้ที่อากอเขาทำนะคะ
<laughs>
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอากอมากนะคะที่มาสอนพวกเราขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ